บ้าน ทาทายังเปิดตัวว่าที่พ่อคนที่สองของลูก เมินข่าวลือไม่แมนว่าที่พ่อคนที่สองของลูก บ้าน ทาทายังย้ำชัดสถานะหนุ่มข้างกายคนใหม่ บุ๊ค สิคพัชศ์ หลังขอหย่าอดีตสามี ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หลังมีข่าวลือออกมาว่านักร้องสาวชื่อดัง ทาทายัง ได้เลิกรากับสามี หมอฉัตรรอดุล แล้วก่อนที่ต่อมา ทาทาได้เปิดว่าตนเองกับสามีได้เลิกรากันจริง และอดีตสามีก็ยังช่วยกันเลี้ยงลูกเหมือนเดิม ตอนนี้เหลือเพียงสถานะพ่อกับแม่ของลูกชาย จริงๆทาว่าคนก็ทราบเยอะแล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ทาไม่ได้มานั่งพูดจริงๆ ก็แยกกันตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ แล้ว สามีก็ยังช่วยเลี้ยงเหมือนเดิม ถ้าให้ลงรายละเอียดมันคงไม่ใช่เรื่องเพราะว่าคนเราจะเลิกกันแต่งงานกันมีลูกด้วยกันแล้ว มันคงไม่ใช่เรื่องเดียว หรือสองเรื่องที่มันทำให้เราเลิกกันมันต้องเยอะ เราควรจะต้องมีความสุขกับมันแล้วเราควรจะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างมีความสุขเราสองคนจบกันด้วยดีก็นั่งคุยกันด้วยดีเราต่างคนต่างเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกเราหยุดโฟกัสที่เรื่องของเรา แล้วเรามาโฟกัสที่เรื่องของลูกดีกว่า คือทำหน้าที่พ่อแม่แต่ในฐานะสามีภรรยาเราอยู่ในพื้นที่ของตัวเองคือคนนอกไม่เกี่ยวกับเราเลยเขาไม่ได้มาอยู่กับเราหรือรู้รายละเอียดอะไรกับเราเลย แต่ว่าวันนี้เรายังคุยกันได้ยังเป็นเพื่อนกันได้เพราะว่าเราจบในเวลาที่เรายังคุยกันได้ ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและยังทำหน้านี้พ่อแม่ให้กับลูกชายได้อย่างเต็มที่ หลังจากที่นักร้องสาว ทาทายัง ได้โพสต์รูปคู่กับนักแสดงหนุ่ม บุ๊ค สิคพัชศ์ เศรษฐพงษ์พัฒน์ พร้อมแคปชั่น ฤกษ์งามยามดี ไปเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา และมีรูปคู่ออกมาให้เห็นเรื่อยๆทำเอาหลายคนสงสัยถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่โดยล่าสุด ทาทา ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวโดยเผยว่า จริงๆเราเป็นเพื่อนกันนานแล้วเขาเป็นเพื่อนกันนานแล้วแต่เพิ่งจะมาสนิทกันเดือนธันวาคมทาว่าเพราะความสบายใจมั้งคะแล้วก็หัวเราะเยอะขึ้นก็ดีค่ะอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจเขาทำให้เรามีความสุข ทาก็หวังว่าทาจะทำให้เขามีความสุขบ้างนะเรามีความสุขอยู่คนเดียวก็ไม่ได้เอาเป็นว่าตอนนี้ทารู้สึกว่าทาอยู่อย่างนี้ทาค่อนข้างแฮปปี้แล้ว ทาก็ไม่อยากจะรีบไม่อยากจะเร่งอะไรอยากให้มันเป็นไปแบบ easy คือทาคิดว่าอย่าง ไอ จี ทารู้สึกว่าเป็น photo album ของเราในช่วงชีวิตแต่ละชีวิตถ้าไปดูของทาสังเกตได้เลยว่าทาจะไม่ได้ลบหรือจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่าเราก็จะย้อนกลับไปดูว่าในช่วงชีวิตนั้นๆมันเป็นยังไง คือในช่วงชีวิตนี้ทาก็รู้สึกว่าทาอยู่กับคนนี้เป็นเพื่อนที่สนิทมากๆตอนนี้ก็สบายใจเหมือนที่บอกเขาว่ามีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นก็โอเคเราใจเย็นอยู่พวกคุณอย่ารีบ คงคุยกันแล้วแหละเนอะยิ้มก็เป็นเพื่อนที่สนิทมากๆจริงๆในเวลานี้แล้วกันค่ะก็คุยกันปรึกษากันกินข้าวไม่คาดหวังอะไรเลยพวกคุณอย่าคาดหวังอะไรกับเราใจเย็นใจเย็น ก่อน ก็คิดว่าปล่อยให้ทุกอย่างตามธรรมชาติทว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์หลายๆอย่างในเรื่องนี้นะก็ดูกันไปค่ะก่อนหน้านี้อาจจะมีข่าวว่าเขาไม่แมนทาคิดว่าเรื่องนี้ควรจะไปถามบุ๊กเองมันไม่ใช่พื้นที่ของทาที่ทาจะตอบ แต่ถ้าถามทาแล้วสำหรับทาไม่ได้แคร์อะไรเรื่องนี้เลยเพราะทาว่า ในยุคนี้สมัยนี้แล้วมันอะไรก็ได้ชีวิตมันสั้นค่ะทามองแค่ว่าชีวิตมันสั้นจริงๆทาคิดว่าถ้าเราทำอะไรแล้ว เรามีความสุขแล้วดีแล้วใครที่อยู่กับเราส่งเสริมเราให้ดี ทำให้เราสบายใจก็โอเค